อ่ะก็ ขอสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำการใช้งาน Google Classroom ในการส่งงานคุณครูนะครับ ส่งงาน Kru M อ๋อ ก็ นักเรียนก็เข้าไปในชั้นเรียนนะครับ เข้าไปในชั้นเรียน อันดับแรกนะ ครูส่งลิงก์ให้แล้วเนาะ อย่างตอนนี้จะเข้าไป ไปตรงไหนดีนะ เอาห้องสี่ทับ แปดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครูเข้าไปห้องเรียนสี่สิบแปดปึ๊บ กดลิงก์เข้าไปเลยครับ อ่า คุณจะใช้เมลไหนในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะก็ครูเอาเป็นชนายุทธแล้วกัน นะครับอ่ะเข้าไป เข้าร่วม รอสักครู่ อ้าวเข้าร่วมเรียบร้อยเนี่ยหน้าตาห้องเรียนจะเป็นอย่างนี้โอ้ มีงานเยอะแยะเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนี่ ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ อ่า ให้อะไรอีกมีงานใหม่ ส่งแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เสริมทักษะเรื่องดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวอ่าแล้วก็มีเนื้อหาก็คือเอกสารการสอนนะนักเรียนก็ศึกษาด้วยตัวเองผ่าน YouTube แล้วก็มาทำ แบบฝึกหัดส่งอ่ะสมมติว่า ครูจะเข้าไป ที่งานนี้ อ่างานนี้ก็คือ อันนี้เป็นนักเรียนนะนักเด็กชายชนายุทธนะเด็กชายชนายุทธเข้ามาในหน้าของตัวเองอยู่ ส่งแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เสริมทักษะเรื่องดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนะครับคะแนนรายบุคคลสิบคะแนน นักเรียนสามารถส่งงานได้หลายวิธีดังนี้หนึ่งถ่ายภาพส่งเป็นไฟล์ภาพ นะอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันมาเป็นรูปรูปรูปไงตรวจให้คะแนนอาจจะยากนิดนึงแต่ก็ส่งได้นักเรียนครูไม่ได้ว่านะครับส่งได้ นะส่งได้เลย จริงๆมันก็ขึ้นมาเป็นรูปแหละครูไปคลิกทีละรูปทีละรูปแล้วก็ตรวจ แค่มันจะดูยากนิดนึงแต่ถ้ามาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เอารูปมาแล้วก็เอามาแปลเอาเข้าเป็น Word แล้วก็แปลงเป็น พี ดี เอฟ หรือจะเอาเข้าเอ่อแอปสแกนเนอร์นะครับแอปสแกนเนอร์แล้วก็แปลงไปเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็แค่ส่งมาเท่านั้นเองนะครับ นะตอนนี้ยังไม่ได้ส่งงานเนี่ยคะแนนเราก็จะไม่มี นะครับนักเรียนจะคลิกดูเกณฑ์ ดูเกณฑ์คะแนนเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เต็มสิบ เนี่ยเห็นไหมดูเกณฑ์ ทำไงให้ได้เต็มสิบ อ่ะอยากได้เท่าไหร่ก็ทำเอาตามนั้นตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็ พอเข้าใจแล้วพอทำงานเสร็จแล้วนักเรียนก็ มาที่ตรงนี้ครับงานของคุณเนี่ย นักเรียนต้องคลิกเพิ่มหรือสร้างนะครับเพื่อที่จะสร้างงานของเราขึ้นมาเพื่อจะส่งให้ครูนะครับ เพิ่มหรือสร้าง หรือว่าเราทำเสร็จแล้ว นะทำเสร็จแล้วจะส่งเป็นไฟล์นะครับเพราะว่าครูให้ส่งเป็นภาพถ่ายถูกไหม ภาพถ่ายหนึ่งแล้วก็ พี ดี เอฟ หนึ่งก็ต้องส่งเป็นไฟล์คลิกไปที่ไฟล์ อ่ะก็ไปดูไฟล์ใน ในในไหนไฟล์อยู่ไหน อยู่ในไดรฟ์ อยู่ในอัปโหลดอยู่ในไดรฟ์ของฉัน นี่อยู่ไหนก็ไปหาไฟล์ของเราใครมี Google Drive นะครับ เนาะ อ่าล่าสุดนะดูซินี่ มีงานอะไรบ้างอ่ะแต่ว่า ครูทำเสร็จแล้วนะครับครูส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่ะหรือ หาจากรูปภาพบางคนถ่ายภาพทำไม่เป็นทำ พี ดี เอฟ ไม่เป็นอยากส่งเป็นรูป นักเรียนก็ส่งมาเป็นรูปอ่ะ หนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปหกรูป เจ็ดรูปแปดรูปเก้ารูปสิบรูปโอ้ส่งทีเดียวสิบรูป เลือกไปเลยครับ เสร็จสิ้น แล้วไงต่อเพิ่ม เพิ่มรอโหลดครับอยู่ที่ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตและคราวนี้ว่า จะช้าจะเร็วแค่ไหนนะครับ อุ้ยอันนี้มันอะไรโอ้มีวิดีโอ กดโดนวิดีโอด้วยนักเรียน ส่งเป็นวิดีโอได้ด้วยนะ ใครอยากทำส่งเป็นคลิปวิดีโอ แต่ครูไม่ได้สั่งให้เป็นคลิปวิดีโอนะตอนนี้ให้เป็นไฟล์อยู่ เนี่ยนักเรียน งานของนักเรียนก็จะขึ้นมา เห็นไหมครับ งานนักเรียนก็จะขึ้นมา นี่งานของคุณเนี่ยคุณส่งมาแล้วเนี่ย กับงานชิ้นเนี้ยสิบคะแนนเนี่ยคุณส่งรูปมาสิบรูปเลย นะครับ นะ ตอนนี้ส่งหรือยังถามว่าส่งหรือยังยังนะครับ มันจะเป็นแค่งานที่เราอัพเข้ามาในระบบของเราเฉยๆนะครับ นะพอเราตรวจสอบแล้วว่า งานที่ครูมอบหมายมานั้นในชิ้นนี้เนี่ยที่แบบฝึกหัดเนี่ย ถ่ายรูปครบทุกรูปแล้วครบทุกข้อแล้ว นะเช็คดู แล้วนักเรียนก็ กดส่งครับกดส่งตึง เป็นไง ทำไมมัน เงียบหายไปเลยเอาส่งสิ โอ้นี่ก็จะขึ้นมาหน้านี้นักเรียน ก็จะขึ้นมา ส่งงานของคุณไหมจะมีการส่งไฟล์แนบสิบรายการสำหรับส่งแบบฝึกหัด สำสำหรับนะครับส่งแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เสริมทักษะเรื่องดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนี่งานที่เราส่งคือหัวข้อนี้มันมีทั้งหมดรูปสิบรูป แถมมีวิดีโอแถมมาด้วยกดผิด ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะส่งไปเลยนักเรียนส่งมาเลย ปึ๊บ เนี่ยกลายเป็นว่าเรียบร้อยนักเรียนอย่าไปยกเลิกการส่งนักเรียนนะถ้ายกเลิกไม่มีคะแนนนะ ถ้ายกเลิกหมายความว่าส่งเฮ้ยส่งยังไม่ครบเลยกดยกเลิกไปก่อน นะ ได้ไหมลองเลยแล้วกันนะลองเลยเอายกเลิกยกเลิก ยกเลิกการส่งไหมยกเลิกการส่งเพื่อเพิ่มหรือเปลี่ยนไฟล์แนบโปรดอย่าลืมส่งอีกครั้งเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วอ่ะ ยกเลิกไปก่อน ยกเลิกเดี๋ยวไปลบอันนี้ออกนักเรียนเป็นวิดีโอนะเราเอาเข้ามาผิดอัน ไม่ได้ส่งวิดีโอนักเรียนไปกดลบออก ตึ้งหาหายไปแล้วอ่ะวิดีโอหลุดไปแล้ว ตรวจสอบรูปภาพเสร็จอย่าลืมกดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามาลบเสร็จแล้วมานอนหลับสบายใจว่าผมส่งงานแล้วไม่ใช่นะครับอ่ะกดส่ง อ่ะ นี่ ส่งมายังรอแป๊บนึง อ่ะส่งอีกอ่ะนี่ฮะต้องขึ้นหน้านี้นะครับต้องขึ้นหน้านี้มันจะถามว่าคุณจะส่งงานไหมนะครับส่งงานของคุณไหม อ่ะกดส่ง เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็รอครูมาตรวจ อ่ะรอครูมาตรวจ เสร็จแล้วหรือเอ๊ะมันมีงานอีกงานนึงนี่ มีงานอีกงานนึงอ่ะนักเรียนกดเข้าไปที่ห้อง งานของชั้นเรียนหรือมันอยู่หน้า stream นี่แหละมันจะประกาศอยู่เนี้ยเรียนเข้าไปทำนี่มีคำถาม ชนายุทธโชลดาวิชากรเนี่ย ครูเนี่ยแหละครูเนี่ยถามมา คือชื่อนี้มันก็เอาชื่อตามเมลเรานะครับ ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่พิมพ์ทำไมคลิกเข้าไปดู สำหรับให้ครูกรอกคะแนนสอบนะครับความสัมพันธ์และฟังก์ชันยี่สิบคะแนนที่เราสอบใน Google Form ไปนะครับคะแนนที่ได้จากการ คะแนนที่ได้นะครับจะเกิดจากการนำคะแนนจริงๆที่เราสอบได้จริงๆอ่ะได้คนละสิบห้าหรือบางคนได้สองได้สามเนี่ย เอามาจัดลำดับนักเรียนเอามาจัดลำดับจากมากไปหาน้อยแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มสูงกลุ่มกลางกลุ่มนู่นนี่นั่น เพราะถ้าเอาคะแนนดิบจริงๆนักเรียนได้สองเต็มยี่สิบเนี้ยคิดว่าติดศูนย์ไหมติดครับนะเพราะฉะนั้นต้องเอามาจัดกลุ่มนะครับใครอยู่กลุ่มสูงก็เอาเต็มยี่สิบใครอยู่กลุ่มรองลงมาก็สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด อ่าลงมาเรื่อยๆอาจจะอยู่ที่ประมาณต่ำสุดก็คือสิบห้าหรือสิบหก นะครับเพื่อช่วยเหลือกันไปในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีงานซ่อมเสริมให้ก็จะมีงานมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ส่งไหมครับนี่เขาให้พิมพ์ก็พิมพ์ไปครับพิมพ์คำตอบของคุณให้ส่งชื่อนะก็ M ครู M นะครับเด็กชาย M M ชนายุทธเอาชื่อจริงนะเรียนนะอันนี้ครูครูชื่อจริงชนชนายุทธอ่ะชนายุทธ เดี๋ยวก็จะไปซ้ำกับครูอีก โชติรดา วิชากร เนี่ยน้องชายน้องชายครูเอง เขาให้เขียนเลขที่ด้วยใช่ไหมครับครูให้เขียนเลขที่เขียนเลขที่ เลขที่เก้าสิบเก้านะเลขที่เก้าสิบเก้า นะเสร็จแล้วก็ส่งครับแค่นี้เองนะครับส่ง เมื่อส่งคำตอบตอบแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้อีก นะ ไม่ให้แก้นะครับให้ส่งไว้ครั้งเดียวพิมพ์ชื่อนามสกุลตัวเองเลขที่ให้ถูกนะครับ พิมพ์ไม่ถูกครูก็กรอกคะแนนไม่ได้ อ่ะเรียบร้อย ครบสองงานแล้ว จบแล้วนะ งานของชั้นเรียน งานของชั้นเรียนมีอะไรบ้างก็มีงานของชั้นเรียนแล้วก็มีงานของเราเองครับ งานของคุณเห็นไหม นี่มันจะอยู่ตรงนี้มุมบนซ้ายเนี่ย เห็นไหม ซ้ายมือเนี่ยก็คลิกเข้าไปนักเรียนดูงานของคุณสิเป็นยังไงบ้าง อ่ะเป็นไงครับ คะแนนมีไหม ยังไม่มีคะแนน เนี่ยยังไม่มีคะแนนเลยครูยังไม่ให้คะแนนเลยนะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ ครูไปตรวจก่อน นะครูไปตรวจก่อน แล้วพวกเรามาดูว่าคะแนนของเด็กชายนายชนายุทธเนี่ยจะขึ้นมาไหม นะ ปึ๊บอ่า ปึ๊บ ห้องเรียนอะไร สี่ทับสี่เนาะ เอ้ยสี่สี่ทับอะไร สี่ทับแปด ไปดูซิพื้นฐาน ใช่ไหมคณิตศาสตร์พื้นฐานสี่ทับแปด มีใครส่งงานมาเพิ่ม นะครูก็จะไปดู ตรง ตรงนี้นะครับรอการตรวจอันนี้อันนี้หน้าที่ของครูนะเป็นเมนูของครู ก็มาเลือกห้อง สี่ทับแปดเนี่ยเห็นไหมมีคนส่งงานมาหนึ่งคนเข้าไปดูซิ โอ้นี่ชนายุทธส่งมา คะแนนยังไม่มีนะ อ่ะเข้าไปดูงานของครูชนายุทธของเด็กชายชนายุทธ เนี่ยส่งงานมาเพียบเลย อ่านี่โอ้นี่ข้อหนึ่งข้อสอง อืมข้อสาม นักเรียนสามารถถ่ายเป็นข้อๆส่งมาเลย ข้อสี่ โอเคบอกว่าเอ้ยทำดีทำดีชนายุทธแต่ว่ายังไม่ perfect หรอกเอาไปเก้าคะแนนพอครูจะกดให้คะแนน เก้าคะแนน นะครูกดคะแนนให้แล้ว ครูอาจจะชมมานะว่าเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากลูกพ่อ เก่งมากลูกพ่อ <laughs> ครูก็โพสต์ไปเนี่ย มันก็จะเห็นแค่เราคนเดียวนะเนี่ย กดส่งคืน ปึ๊บ คะแนนตรงนี้ก็จะส่งไปหานักเรียนนะเนี่ย ครูส่งคะแนนไปให้นักเรียนแล้ว นักเรียนก็เข้าไปดู อะไรครับ นักเรียนก็เข้าไปดู คะแนนของตัวเองได้อ่ะดู เลื่อนไป มาดูซิคะแนนมายัง ปึ๊บกด refresh หน่อย นี่ เห็นไหม ดูข้างล่างเรียน เห็นไหมครับ งานที่ส่งไปสองชิ้นนะครับอันแรกก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เสริมทักษะเรื่องดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวเนี่ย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  นักเรียนได้คะแนนรายบุคคลนะครับ ที่ เก้า เต็มสิบเห็นไหมอ่ามันก็จะง่าย ส่วนชนายุทธเลขที่เก้าสิบเก้าโอ้อันนี้ก็ยังไม่ได้ให้คะแนนเดี๋ยวไปดูไปดู เดี๋ยวไปตรวจคะแนนอีกอันนึงเดี๋ยวครูไปตรวจคะแนนให้แป๊บนึงนะรอรอสักครู่รอสักครู่ เดี๋ยวครูไปตรวจคะแนนก่อน อ่าเดี๋ยวครูตรวจคะแนนให้ งานของชั้นเรียน โอ้ห้องนี้ยังไม่ได้สั่งให้ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เหรอ นี่ให้พิมพ์ชื่อส่งมาแล้วห้าคน อันนี้สี่สิบสี่เราไปสี่สิบแปด อ๋อชื่อมันผิดนักเรียน ลืมตั้งชื่อเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะ พิมพ์ชื่อส่งมาแล้วสาม เดี๋ยวไปให้คะแนนก่อน นี่มีนัทธนิชาเข่งวาเลขที่ห้าส่งมาแล้วปานาลีนุชบางเดือส่งมาแล้วเดี๋ยวครูก็จะคลิกเข้าไป สมมติว่าชนายุทธ คลิกเข้าไปที่ชนายุทธ นะครับ ชนายุทธ พิมพ์มาแล้วเนี่ย ไม่มีคะแนนเลยเดี๋ยวให้คะแนน โอ้ครูได้ตั้งคะแนนไว้เหรอเนี่ย ตาย โอ้นักเรียนขออภัยขออภัยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้นี่ก่อน ให้พิมพ์ชื่อ เลขที่เนาะ คะแนน คะแนนเต็มยี่สิบครับอันเนี้ยคะแนนเต็มยี่สิบ คะแนนเต็มยี่สิบ บันทึก ตั้งคะแนนแล้วไปดู คะแนนเนาะ ชนายุทธนี่พิมพ์ชื่อเลขที่มายัง ดูสิ ส่งแล้วดู ดูรายละเอียด ไม่ได้ให้คะแนน ครูก็จะไปให้คะแนนดูให้คะแนนไงวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวครูก็ไปให้คะแนนแหละเดี๋ยวตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องการให้คะแนน ให้ตรงนี้เหรอ จริงๆพิมพ์ตรงนู้นนะ อ่ะชนายุทธสมมติว่าครูจะให้ คือชนายุทธอยู่กลุ่มกลุ่มกลางๆเนาะอาจจะได้ประมาณสิบสิบสิบเจ็ด อ่ะ ได้สิบเจ็ด ก็ครูก็จะส่งคืนคะแนนสิบเจ็ดเนี้ยไปให้ชนายุทธ นะครับ เก่งมากนะ เก่งมากนะ เก่งมากนะครับ อ่าชมหน่อย ส่งไป <coughs> ปึ๊บ เรียบร้อย มันก็จะแจ้งเตือนผ่านเมลไปอย่างเลยนะ งั้นตอนนี้ ชนายุทธเนี่ยดูคะแนนของชนายุทธนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด หมายความว่าไงหมายความว่าไงเรียน หมายความว่านายเด็กชายชนายุทธนายชนายุทธเนี่ยเกรดสี่แล้วนี่ เกรดสี่นะครับ เออ เห็นไหมนี่รู้เกรดเลยรู้เกรดคะแนนมาปั๊บเกรดออกคะแนนมาปั๊บเกรดออกคะแนนมาปั๊บเกรดออก นี่คืออยากให้พวกเราเข้ามา Google Classroom นะครับคะแนนจะเป็นปัจจุบันอยากจะแก้อยากจะทำอยากจะเสริมอยากจะได้อะไรเอางานมาส่งตามที่ครูกำหนด รับรองได้แน่นอน อ่ะเดี๋ยวไปดู เอ้า โอ้ย นักเรียน ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ นักเรียนไม่เห็นเนาะเพราะว่า มันทำในในส่วนของครูเนาะ ใช่ไหม อ่าในส่วนของครู นี่ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นแค่ในส่วนของนักเรียนเมื่อกี้มีความแตกต่างอะไรบ้างนักเรียน มีความแตกต่างอะไรบ้าง ตอนแรกพิมพ์ชื่อนามสกุลเนี่ยไม่มีคะแนนตอนนี้เพิ่มมาเป็นสิบเจ็ดคะแนนแล้ว นะครับ เดี๋ยว refresh หน่อย refresh หน่อยปึ๊บ งานของชั้นเรียนงานของคุณ นี่งานของคุณยังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ เนี่ยนะเกณฑ์คำนวณคะแนนเห็นไหม สอบกลางภาคยี่สิบ สอบปลายภาค ยี่สิบคะแนนกลุ่มสี่สิบคะแนนรายบุคคลยี่สิบนะ ตอนนี้ คะแนนชนายุทธนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะคำนวณผิดอยู่นะตอนนี้ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้เอาไปรวมหรือยัง อ่า เก่งมากครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเราได้อะไรออกมานะครับ ครูก็จะตอบกลับมานักเรียนก็จะเห็น ได้เลยนะครับความเห็นในชั้นเรียนนักเรียน พิมพ์เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ในชั้นสวัสดีเพื่อนๆ ดีครับ ครู สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนอ่ะส่ง อันนี้เรียนคุยกันในในห้องเรียนได้นะครับ เนาะ อันนี้คือในส่วนของรายบุคคลนะครับว่า อะไรเป็นยังไงได้คะแนนอย่างไรนะครับ นะนักเรียนก็มางานของชั้นเรียน มาดูงานของตัวเอง ตอนนี้ คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะยังไม่อัปเดต นะยังไม่อัปเดต อัปเดตจริงๆมันจะอยู่ในหน้าของครู เนาะ อัปเดตหรือยัง ตอนนี้ชนายุทธอ่ะมันอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คะแนนที่โชว์ในจอ ของเราทำไมมันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ไม่ทราบนะครับ นะถือว่าปิดออกไป เอ้า ห้องหาย เออนักเรียนก็เข้ามาลิงก์นี่เหมือนเดิมได้นะ ห้องหาย หายเฉยเลยอันนี้ใช้ iPad นะครับ iPad Android น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่ นักเรียนก็ดูงานของชั้นเรียนแล้วก็ ดูงานของตัวเองนะครับ เห็นไหมมันอัปเดตแล้ว นี่ งานของนักเรียนเนี่ยงานของนายชนายุทธคนนี้ส่งมาสองงานแล้วงานหนึ่งได้สิบเจ็ดงานหนึ่งได้เก้าเต็มสิบ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าเกรดอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด คะแนนก็คือ เกรดสี่ สู้ๆนะ เชิญเพื่อนมาทุกคนมาส่วนคะแนนกลุ่มนักเรียน คะแนนกลุ่ม สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูจะกรอกยังไง นะครับครูจะกรอกไงก็คือ ครูก็จะเอาคะแนนของแต่ละคนนี่แหละ จากใน Google Classroom เนี่ยเอาไปกรอบลงใน Excel แล้วครูก็จะมาจัดลำดับ เหมือนกันนะครับจัดลำดับ กลุ่มไหนคะแนนสูงสุด สมาชิกในกลุ่มนั้นก็ได้เต็ม ยี่สิบ คะแนนซึ่งน้ำหนักคะแนนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะประมาณนี้เพราะฉะนั้นคะแนนกลุ่มเนี่ยมี มีค่า มาก คะแนนกลุ่มออกมาจากไหนเอามาจากทุกอย่างเลยนักเรียนเอามาจากทั้งคะแนนสอบกลางภาคสอบปลายภาคสอบรายบุคคลของทุกคนในกลุ่มเอามารวมเป็นทั้งหมดเลย แล้วก็ไปรันมาใหม่ นะทุกอย่างมีผลต่อส่วนรวมทั้งนั้นนะครับ ผีเสื้อกระพือปีกที่นี่นะครับแต่ทำให้เกิด สึนามิหรือทอร์นาโดที่สหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่าผีเสื้อกระพือปีกหนึ่งครั้งนะครับผลเอฟเฟกต์ยาวไกลนะเพราะฉะนั้นการกระทำของเราหนึ่งคนนะครับเกิดผลกระทบต่อสิ่งรอบตัวเสมอ นะอันนี้เป็น ปรัชญาชีวิตหรือเปล่า <laughs> พูด พูดไปก็ชอบเรื่อยเปื่อยนะ Kru M อ่ะเอาเป็นว่า เรียบร้อยนะสำหรับการส่งงานนะครับนักเรียนก็เข้ามาในชั้นเรียนของตัวเองเนี่ย มาดูงานซิดู stream ที่ว่ามันมีประกาศอะไรมาใหม่ครูให้ทำอะไร นะครับ ติดตามเพื่อนในกลุ่มด้วยบอกเพื่อนในกลุ่มด้วยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปส่งงานหน่อยนะนะนะนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่างานทุกคนที่ส่งมาจะเป็นงานกลุ่มทั้งหมด นะครับ งานกลุ่มอาจจะให้ทำพิเศษขึ้นมาเป็นกลุ่มอีกทีหนึ่งต่างหาก หรือเอามาจากงานเดี่ยวแต่ละคนเอามารวมกันก็ถือว่าเป็นงานกลุ่มเพราะทุกคนอยู่ในกลุ่ม ทำอะไรก็มีผลต่อกลุ่มทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาลงเวลาเรียน นะครับ เดี๋ยวต่อไปเช็คชื่ออาจจะให้มาลงชื่อในนี้ นะครับใน Google Classroom แล้วครูให้คะแนนไปเลย คะแนนมันก็จะไปเด้งในเกรดเฉลี่ยไปเลย นี่ ชัด real time จะได้ไม่ต้องถามครูคะแนนหนูเป็นไงบ้างหนูเกรดหนูถึงไหนแล้วได้อะไรแล้ว นะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาใน Google Classroom ทุกคน นะครับ โอเค โชคดีเกรดสี่ทุกคนปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับ สวัสดีครับ